พลังงานบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น แต่น้องเห็น Good Boy มะหมาเห็นผี ครั้งแรกของวงการภาพยนตร์ กับหนังสยองขวัญผ่านสายตาน้องหมา
Hi, I'm Ben, the director of Good Boy, and this is Indy, my dog and the star of the show.
ไอเดียสุดบรรเจิดจากเบนลีออนเบิร์ก ผู้กำกับและอาจารย์สอนภาพยนตร์จากนิวเจอร์ซีย์ที่เริ่มต้นโปรเจกต์จากแนวคิดอันแสนเรียบง่ายสไตล์สตีเฟนคิงที่มักเริ่มต้นไอเดียด้วยคำถามว่าจะเป็นอย่างไร ถ้านักเขียนขี้เมาต้องติดอยู่ในโรงแรมผีสิง
Here's Johnny.
จะเป็นอย่างไร ถ้าสาววัยรุ่นที่มักถูกรังแกค้นพบว่าตัวเองมีพลังจิต และคำถามแบบเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับเบนลีออนเบิร์ก ระหว่างที่เขากำลังดูหนังผีสุดคลาสสิกอย่าง Poltergeist จะเป็นอย่างไร ถ้าเพื่อนซี้สี่ขาคือสิ่งมีชีวิตเพียงตัวเดียว ที่รู้ว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง งบอาจไม่ได้มีมากมาย แต่ด้วยไอเดียแสนพุ่งกระฉูดเบนและแฟนสาว แครีฟิชเชอร์ผู้ขออาสาเป็นโปรดิวเซอร์ ควงแขนกันสร้างหนังสยองขวัญอินดี้ที่ทั้งแปลกประหลาด และไม่เหมือนใครที่สุดแห่งยุค หลายสื่อชั้นนำต่างยกย่องว่าหนังเรื่องนี้ คือผลงานที่กล้าลองสิ่งใหม่ และมีหัวใจเต็มเปี่ยม สะท้อนออกมาจากทุกเฟรม
Simultaneously, I think everybody who's had a pet has wondered or maybe worried why their dog was barking at nothing or staring at empty corners. And we kinda wanted to explore that as like, you know, just a core engine of the movie, um, and spin it into a haunted house movie.
พบกับเรื่องราวของอินดี้น้องหมาคนเก่งของทอดเจ้าของและเพื่อนรักของเขาผู้มีโรคประจำตัว และต้องจำใจทิ้งชีวิตในเมือง ย้ายมาอยู่ในบ้านหลังเก่าของครอบครัวในชนบทที่ถูกทิ้งร้างมานาน ทันทีที่ย้ายเข้ามา อินดี้รู้สึกไม่สบายใจกับบ้านหลังนี้ สัมผัสถึงความพิศวงที่เจ้าของบ้านไม่รู้ตัว และยังถูกหลอกหลอนด้วยภาพความตายอันน่าสยดสยอง เพื่อปกป้องเจ้านาย อินดี้ต้องใช้สี่ขาต่อกรกับอำนาจชั่วร้าย ที่หวังจะลากเพื่อนรักของเขาไปสู่โลกหลังความตาย
Up. An enthusiastic shake. That's good. All right. Yes. Down. Ball over. Okay, counter your vote. That's a good dog.
แน่นอนว่าดาวเด่นของหนังเรื่องนี้หนีไม่พ้นเจ้าอินดี้ สุนัขสายพันธุ์โนวาสโกเทียดักรีทรีเวอร์ที่ไม่ใช่นักแสดงหนังมืออาชีพ แต่เป็นเจ้าตูบแสนรู้ของผู้กำกับเบนลีออนเบิร์กผู้ไม่เคยรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นนักแสดงหนัง แต่กลับมีเสน่ห์บนจอที่ไม่อาจละสายตาได้ โดยเบนและทีมงานใช้เวลาสร้างหนังเรื่องนี้นานถึง สาม ปี ออกกองยาวนานถึง สี่ร้อย คิว
When you're making a movie with your own dog, you sometimes wonder if anyone will actually take the ride with you. But audiences like you are a reminder that genre fans are ready for anything.
ในยุคที่เหล่าสิงสาราสัตว์ในหนัง ต่างถูกสร้างขึ้นด้วย ซี จี ไอ แต่ไม่ใช่สำหรับ Good Boy ที่เลือกจะค่อยๆถ่ายทำหนังแบบทีละนิดทีละหน่อย เก็บทุกโมเมนต์ของเจ้าน้องอินดี้ตัวจริงตัวเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ผลลัพธ์ที่ได้คือเสน่ห์เกินจะต้านทานบนจอ ที่ใครเห็นก็อดไม่ได้ที่อยากจะเอาใจช่วย
I guess I'm next. I should never have come here.
Good Boy มะหมาเห็นผี เก้า ตุลาคมในโรงภาพยนตร์
Indy and I are so thrilled to be sharing Good Boy with you here in Thailand, and that you're seeing it the way it was meant to be seen, on the big screen. So, from both of us, thank you for being here. We hope you enjoy this Good Boy, but that when you get back home, you might look at your own dog a little differently. From Indy and me, enjoy the film.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดว่าน้องหมาในเรื่องนี้จะรอดไหม ถ้าคุณรักหนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย